ขี้เกียจแล้วบอกปิดไปแล้ว
กดไปแล้วที่เป็นถ่ายวิวเฉยๆที่ไม่ต้องพูด
อะไรไอตริมเหรอ ไอตริม ลุงมานิด
ไม่ใช่หรอก
ไอป้านิดดีกว่าป้านิด
ปันนี้
อิ่มอิ่ม
ผักนะป้าพี่แต่จะไปเรียกป้าแต่อีก
เราไม่ได้เดินมา
ไม่เดินให้ทั่ว น่าจะ
แล้วจะไปนู้นเหรอพี่พี่
ยายาพาไปไหว้ย่า
นี่ไงนี่ไง ไปไปศาลศาลย่าแฟงย่าบุญเหลือ
เข้าทางนี้เหรอ
ก็เดินผ่านทางนี้แหละ ตรงนี้เป็นคูค่ายโบราณ
เนี่ย
เป็นเนินนะเป็นเนินเป็นค่ายอ่ะ ต้นอะไรนะ
ต้นจัง
จัง
ใช่
ใช่
จังคืออะไร
มันคือชื่อของมันอะแต่ถ้า
ขอบคุณ
ปาล์มปะ
ถ้าเกิดว่าปลูกไว้ที่บ้านอะมันจะช่วยทำให้เราเจริญรุ่งเรือง
หรอ
ปลูกไม่เห็นเจริญรุ่งเรือง
ที่ mindset ที่ต้องปรับ mindset ใหม่
อ๋อ ต้องมี mindset ด้วย
เล่น
อันนี้เหรอเป็นครูค่าย
มีเยอะ
เนี่ย
ถ้าไปคิดอะไรจะได้ตามนั้น
ตอนเมื่อก่อน
อันนี้ต้นข่อยค่ะ นี่ต้นข่อยดู
ปาก
ข่อยเหรอ
เอาไปคิดอะไรได้ทำไหม
เอาอะไรก็ไม่พูด
ต้นข่อย
แล้วต้น
อ้าว
เป็นครูค่ายเหรอ
อ้าวเขาครูค่ายเขาก็ทำเป็นเนินขึ้นมาไง เป็นเนินขึ้นมาแล้วมาก่อนน่ะเหมือนในหนังอ่ะเขาจะทำไม้ขัดขัดขัดไม่ให้
เนินใช่ ไม่ให้ศัตรูมันมันไอ้ไงเพราะว่า
ศัตรูเข้ามาในค่ายง่ายๆไง
ฝั่งนี้มันเป็นแม่น้ำไงไอ้เป็นน้ำ
เออ
เหรออืม
คุณคะดิฉันต้องกลับบ้านเร็วนะคะแล้วเร็วหน่อย
อ่ะสรุปต้องไปส่งเพื่อนเหรอ
ไม่รู้ค่ะ
อ่าแล้วเมื่อกี้ชวนไปไปลพบุรีเฉยเลย
เพื่อนดิฉันอยู่นนทบุรี
เออไม่ได้ชวนไปลพบุรี พวกเราก็
ฉันจะไปส่งเขาที่นนทบุรีคนนี้ค่ะ
นนทบุรี อืม
ที่เขามาเนี่ย
อ๋อเออใช่เขาไป
พี่พี่แต่ก็ไปส่งใกล้ๆตรงนี้ก็ได้ เอบขสสิงห์บุรีอ่ะพี่แต่
ไอ้นี่อะไรก่อนนึกก่อน
ล้างจืด
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ ตอนนี้ไม่ใช่รางจืดค่ะ
ดีปี
ถูกต้องค่ะ แต่ต้องดูผลก่อนว่าใช่หรือเปล่า
คล้ายๆเลยเนาะ
ใช่
มันคล้ายๆพวกล้างจืดย่านางเนี่ย
ดีปี
มาดูค่ายอะไรนะพี่
คูค่ายโบราณคูค่ายของ ของ
เล่าเล่าให้เล่าให้พี่เก๋เล่าครูค่ายให้ฟังหน่อย
ก็คูค่ายก็เป็นแนวอ่ะเขาก็ทำเป็นเนิน
มาไงเพราะตรงนี้มันเป็นมันเป็น แม่น้ำคลองไงเวลาเขากั้นประตู
ครูค่าย
เขาป้องกันศัตรูเข้ามาในค่ายได้ง่ายไง
จริงๆแล้วคือค่ายบางระจันจริงๆแล้ว
ก็เขาเล่ากันว่างั้น
จริงจริง
ใช่
แล้วที่นี่เป็นที่ของใครเป็นของหลวง
ไม่ไม่ไม่แน่ใจ อ๋อน่าจะเป็นน่าจะเป็นของหลวงแหละ เพราะว่า มันเป็นพื้นมันเป็นพื้นที่ของวัด โพเก้าต้นอ่ะ
ใช่ของวัดไงของวัด
ของพระ เอ่อของพระอาจารย์ธรรมโชติอ่ะ เนี่ยถึงละ
โอ้ต้นยางนา
นี่เหรออยาก
นี่ไงนี่นี่นี่
ไอ้ใหญ่ๆเนี่ยนะ
ใช่ครับ
อุ้ยทำไมต้น
เต่าล้าง
ใช่ที่สวนนี้
ใช่ป่ะ
แล้วที่ทุกคนข้ามอยู่คืออะไร
ข้ามไหน ต้นคุ้นๆน่ะ
ไอเล็บฟรุต
เออ
พุทธยาต้นชัน
จะลงไปตรงนี้ป่ะหรือว่า
ไม่ได้ลง
อ๋อเล็บพุทธของลุง
อ่ะทุกท่านอันนี้คือ
ค่ะ
ศาลของวีรสตรีค่ายบางระจัน
เอออธิบายสิ
อันนี้ต้น
เออ ไป
หรือว่า
ย่าบุญเหลือนะ
มีหลาย
ย่าเฟือง
นี่มาจุดนี้
ก็เขาก็ว่ากันอย่างนั้นนะ
เล่าเล่าให้ฟังหน่อย
ก็เนี่ยเล่าแล้ว
เอ๊ะแต่เมื่อกี้เห็นชื่ออาจารย์ธรรมโชติวัดเมื่อกี้นี่
ก็วัดอยู่ข้างหน้าพระอาจารย์ธรรมโชติ
ไม่ใช่วัดปัจจุบันไอ้วัดเมื่อกี้
เรา
ที่ที่คุณชาเขาได้นั่น
ได้เลย
เจ้าอาวาสชื่อพระธรรมโชติ
นี่ไง
ให้อาจารย์ทำโทษ
นี่เหรอที่มาช่วยกันขุดเนี่ยเหรอพี่
ใช่ชาวบ้านบางระจันช่วยกันขุดเป็นเนิน
เออเล่าไป
คือตรงนั้นเลยใช่ไหมที่เราเดิน
เป็นเนินใช่เนี่ยเนินทั้งหมดเลย แล้วเขาก็จะใช้ไม้ใช้อะไรทำเป็นแหลมๆไม่ให้คนเข้ามา
ที่ทางลงไปก็ยังก็ยังนี่อยู่เลย
ก็จริงๆแล้วก็คือป่าคือนั่นแหละ
นี่ไง พระตึกยกมาจากเมืองวิเศษชัยชาญ
จริงๆคือมันมันเป็นป่าแต่ว่าเขาเหมือน มันขุดค้นได้ไงว่ามันเป็นอันนี้หรือว่า
ก็ก็เจอเป็นแนวแล้วก็ถ่าย
คิดว่าคงใช่
ถ่ายจากไอ้นี่ด้วยถ่ายจาก ภาพถ่ายทางอากาศ
อ๋อ
มันก็จะเป็นเหมือนกับเวิ้งอะเวิ้งเป็นร่องเป็นแนวเป็นอะไร
เป็น
ก็จะ
พวกเนี้ย
เนิน
เหมือนกำแพงเมืองจีนไง
เออพูดถึง ภาภาพถ่ายทางอากาศอะหลานแกเข้าไปใน Google Map อะแม่แกไปนั่งอยู่ตรงบ้านสมัยสองพันห้าร้อยสิบสองอะ
ยังเห็นแม่
เห็นแม่นั่งอยู่อะภาพถ่ายทางอากาศอะ
ร้องไห้ป่ะ
ดูดิขนาดแกขึ้นไปอยู่บนสวรรค์แล้วนะ
มีชื่อย่าอะไรบ้างเนี่ย
ย่า
ชื่อย่าอะไรบ้าง
แสดงว่าแกกลับมาให้เห็น
เฟืองย่าบุญเหลือ ย่าฟักย่าเฟืองย่าบุญเหลือ
ที่หนึ่งบ้างจ้ะ
ก็คือ
เอ๊ะเดี๋ยวนะที่ที่ ที่อ่างทองก็มีนะ
วัดวัดห้าร้อยอ่ะ
ที่วัดวิเศษไงแล้วมันใน
อืม
ในแก้วในทองในดอกในทองแก้วไง
มีหลาย
ใช่
เขาก็มาเป็น
ที่
ก็ก็มาอยู่ที่นี่ไง
ใช่แต่เขาเป็นวิเศษชัยชาญ
ก็มาที่นี่มาร่วมสู้เออที่นี่มีหลายหลายหมู่บ้านอ่ะ
แต่มีคนจำได้ว่ามีตามนี้นะ
อืม
ข้างในยาก
ตรงนี้เป็นของดั้งเดิมหรือว่า
ก็เขามีศาลเดิมแต่ไม่แน่ใจว่าตรงไหน ก็คือจริงๆแล้วอ่ะมาก่อนนะไม่มีชื่อของวีรสตรีหรอก
แล้วรูปภาพพวกนี้เขาได้มาในนิมิตหรือว่า
ก็คงจะนิมิตอ่ะเพราะสมัยนู้นยังไม่มีกล้องถ่ายรูปอ่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะนิมิตทั้งนั้น
ขออนุญาตนะคะ
นะครับก็ศาลวีรสตรี คือเมื่อก่อนเนี่ย ค่ายบางระจันส่วนใหญ่เราก็จะได้ยินชื่อของนายทองเม้น นะขุนสันพันเลืองเป็นผู้ชายทั้งนั้น เออ แต่จริงๆแล้วว่าก็ก็จะมี
สามสอง
ที่ใช่ไหม
เออ ศาลสมเด็จพระนเรศทำไมก็ถึงมีตรงนี้ ก็คงจะมีคนมาตั้งอ่ะ
อาจจะฝันหรือ
เออฝันหรือ นิมิตหรืออะไรก็ว่ากันไป นะ เอ้ย
ยังไม่มี
พี่เก๋
คนอยู่
อันนี้ไข่จริงหรือไข่ปลอม
ใช่ไก่อะมันขึ้นมาไข่ตรงนี้ใช่
ไข่จริงใช่ไหม ไข่จริงนะ
ไก่แจ้
จริงหรือปลอมพี่
ที่มันเดินตะลอดตะแดดนั่นน่ะ
จริงหรือ
นี่จริงหรือปลอมพี่
อืมชอบพี่
จริง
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 จริงไก่มาไข่
ไก่แจ้น่ะตัวที่เดินตะลอดตะแดดน่ะ
เฮ้ย
เนี่ยเหรอ
ของจริงครับ
เออ
เออเพราะเขาดูเขาอยู่เขาดูเขารู้อ่ะ
จริงจริงครับ
คนเลี้ยงอ่ะ
ไก่แจ้
เขาจะเอามาให้
เออเขา
รถไป
ฉัน
เขาทำคลอดกับมือเลย
ไหนเนี่ย รถไปหาเลขที่ไหน
ไข่พี่โต๊ะอ่ะ
ได้แล้วหกไปเลย
พี่ตัวหายไปไหนแล้วอ่ะ
เป็นหวยเหรอ
ก็พ่อเป็นเนี่ย
เห็นเดินแถวเนี้ยนี่ไงพี่ต้นนี่ไง
แสดงว่าอยู่
เอามาดูไข่
อยู่ตรงไม้ไง เขาถึงเรียกนางไม้ บอกพี่ต้นไปไหน
แต่ว่ามีคนมาวางที่แบบว่ามีไก่มาอะไรอย่างเงี้ย
ที่สวนปลูกไว้สงสัยถ้าโตขนาดนี้เราตายเราตายหลายปีแล้ว
เราก็มีต้นหนึ่ง
ต้น
อ่า
แอบมีไว้เนาะ
อะไรอ่ะ พี่พี่
อะ
อย่างนาไง
ยางนา
อ๋อนี่ยางนาเหรอ
เนี่ยยางนา
ที่มันออกมันกินได้ใช่ไหม
ไม่ใช่นั่นแก
ไม่ใช่
อ๋อแค่นั้น
มั่วอีกแล้วมั่วอีกแล้ว
เออแล้วต้นไม้อะไรไม่ต้องมาถามเลยนะมา
มันก็นี้
นี่นี่
เฮ้อเฮ้ออะ พาพี่โต๊ดกลับ
นี่
เดี๋ยวเด้ใจเย็นแหม
นี่เขาเขาหา
จะไปส่งจะไปส่งพี่โต๊ดที่นี่ใช่ไหมขนส่ง
ยางนามันจะมีลูกไงลูกที่แล้วมันหมุนได้อ่ะ
สิงห์บุรีใช่ไหม
รู้แล้วที่มันเป็นรูปเหมือน
ก็สวยนะหนึ่งยืนดีๆเนี่ยฉันถ่ายให้อะสวยทุกคนอะ
แล้วทุกคนถ่ายฉันนะ
พอต้องถ่ายให้เขา
อ่ะคุณถ่ายคุณด้วย
เนี่ย
เผลอๆต้นนี้เนี่ย
เนี่ย ดูดูแต่ละคนฉันถ่ายให้
พี่หนึ่ง พี่หนึ่งว่าต้นนี้เนี่ยเผลอๆอยู่ตั้งแต่สมัยค่ายบางระจันป่ะ
อุ้ย
มีโอกาสนะ
สูงมากเลยพี่แล้วดูกิ่งก้านเขาดิ
สวยไหม
เขาก็คงจะได้เห็นชาวบ้านเห็นความเป็นมาเป็นไปอ่ะ เนี่ยตรงเนี้ย แล้ว
ลูกเทวีลูกเทวา
แล้วเผลอๆก็มีนี่แหละชาวบ้านบางระจันมาเสียชีวิตตรงนี้เยอะแหละ
นี่นี่
เพราะทุกคนใช่ไหมพอเริ่มถอยเริ่มอะไรก็มาหลบไงค่าย
คาแตกไง
ขนลุก
แตกก็จะมาหลบไง
คาแตก
นี่แหละ ต้นไม้ทุกต้นอ่ะ
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เนี่ยถ้าเกิดไม่พันถ้าไม่พันเนี่ยก็ก็จะไม่ดูน่ากลัว
ก็อาจจะไม่ไม่อยู่
ก็อาจจะโดนตัดไปแล้ว
อืม
พอพอเอามาพันก็เลย
ก็เหมือนที่เขาเอา
แต่เนี้ยคือเหมือนเหมือน
จีวรพระไปพันเนี่ย
เหมือนต้นปลอมนะ
คนก็ไม่กล้าตัด
เหมือนเส้นเลือดเลยนะ เหมือนเส้นเลือดเลยนะ
ไม่เหมือนเหมือนปูน
เหมือนเลือดเหมือนเส้นเลือดยาง
ไม่เขาบอกว่ายางนามีย
ยางนา
ยางเนี่ยไปทำ
ไม่เหมือนเส้นเลือดที่ขึ้นไป
น้ำมันได้
แต่รับพลังได้ไหม
นะ
ได้ แต่
พลังดีไม่ดีไม่รู้นะ
แต่ไม่มี
แต่แต่อย่าอย่า
ก็ก็ไปรับมาแล้วจะไปรับอะไรอีก
ขนลุกอยู่
ไม่ไม่ไม่แตกอยู่แล้วเขามีผูก
ไปวัดมันแล้ว
ถ้าในวัดอะเขามีสวด อะไรข้างในแต่ข้างนอก
ข้างนอกอืม
อย่าอย่าเอออัน
ยิ่งโดยเฉพาะรับขันเนี่ยอย่าไปรับนะตัวรับ รับขันรู้จักไหม
รับกะละมังได้ไหม
น้ำมันนี่หนัก ใหญ่
เออหนึ่งเอาไปทิ้ง
งั้นมาดู เริ่มอยู่เหมือนจะตีกันแล้วเนี่ย
อุ๊ย
ไปไปไป
เราต้องไปนี้นะหนึ่ง
อันนี้เป็นเขาสร้างมาใหม่ป่ะพวก
สร้างไม้ เมื่อก่อนมีเหล็กที่ไหนล่ะ
ขึ้นข้างบนได้
เมื่อก่อนเหล็กผุหมดแล้วล่ะ
ถูก ใช่เหมือนที่หนึ่ง
อ่า
ไม่ใช่ไม่ไผ่ใช่ไหม
นี่นี่นี่
ไม้นั่นเลยมั้งไม้ยูคาป่ะ
อ่ามันอยู่คา
พวกนี้ตรงนี้เขาทำไว้ทำไมอ่ะ
นี่ดูฉัน ดูฉันถ่ายคุณแจ็คกี้
อะไร
พวกนี้เขาทำไว้ทำไม
สุดยอดเลยอ่ะ
เอาไว้ให้
ฉวยอ่ะ
ขายไงให้ร่มรื่น
เดี๋ยวฉันต้องเดี๋ยวคุณโต๊ะคุณมันสวยขนาด
ต้นอะไรต้นอะไร
อันนี้มันมันคือไอ้นี่
เออต้นตาลนี่มันแปลก
เฟิร์นเฟิร์นป่ะ
เขาเรียกว่าเฟิร์นเฟิร์นใบมะขาม
อ่า
อุ้ยนี่
หรือว่าเฟิร์นสบายนาง
เออใบนาง
หรือ
เนี่ย
อันอันนี้เฟิร์นข้าหลวงป่ะ
พูดพร้อมกันเลย แต่พวกเฟิร์นสบาย
ใช่
ใช่
นาง
อันนี้
ใช่
นี่ก็เฟิร์นสบายนางเหมือนแต่เลย
เฟิร์น
นี่เฟิร์นข้าหลวง แต่เม็ดมะขามจะเป็นอีกอย่างเนาะใบมันจะเล็กๆกว่านี้ถ้าเฟิร์น
ครับ
อืม
เม็ดมะขาม
นี่จะไปนาง
ก็ไม่ได้จบพุทธศาสตร์
แสดงว่าแสดงว่าเขาแต่งงานแล้วเขาใช้นาง
สบายนาง
ถ้ายังไม่แต่งก็นางสาว
เบอร์เฟิร์นสบายนางสาว
ไหม
ที่ขายนั่นก็เดี๋ยวแต่ถ่าย
อือหือ
ไม่ไม่
อันนั้นเป็นกล้วยไม้แต่ไม่รู้พันธุ์อะไร
ร่มรื่นมากเลยข้างในเนี่ย รับพลังอะไรนะต้นไม้เหรอ
อันนี้ไม่มีต้นไม้นะต้นไม้ตาย
ครับ ฮะ อย่าไปรับไปรับทำไม
เป็นเป็นไม่ใช่ อุ้ยนี่เป็นขนลุกขึ้น ขึ้นไม่
ยืนมอง
ฮะ ก็เนี่ยขนลุกเนี่ย อุ้ยหัวขนลุก
นี่อะไร
แม่ มองแล้วเขาตาขวางขวาง ขนลุก
ไม่แต่เมื่อกี้ก็มองแปลกๆ
อุ้ยไปมองเขาดิหันหลัง
ทำไมไม่เห็นมีอะไรเลย
เหมือนเขาไม่ใช่คน
เขาเป็นใคร
เหมือน
พี่พี่ตายไปถามดิ
เขาไม่ใช่คนดูลักษณะการกวาดแล้วเหมือนเขาเป็นคนมีโรคจิต
ไม่ใช่คนแต่เขาเหมือนมีคนมีโรคจิต
เหมือนมีอะไรมาสิง
มันติดเขาปากเขาไม่ปกติ เขาเหมือนเขาไม่ปกติที่เป็น คนปกติจะไม่มองคน
ใช่
อ๋อรู้สึกเหมือนทุกคนเลยอ่ะ
ใช่
เขามองชัดเจนขนาด
เขามองคนที่เขาเขามองทุกคน ที่เป็นคน แต่เขาไม่ได้มองเขามองที่คนเดียวเขาเป็นคน ถูกแค่นั้นเขาก็เลยมองที่มือถือ ฉันคิดว่า จ้อง ไม่ได้การจ้อง
โอ้โหเขาคิดลึกจังอ่ะ
ก็ฉันเนี่ยก็ฉันเป็นคนเขียนหนังสือไง
มัน
ละคร
ไปวัดอัมพวันไม่ได้อะไรขึ้นมาเลย
ได้เขาได้เชิงลึก
คุณไม่เดินไปเอาคุณก็เรียกแล้วคุณใส่เมตตาให้เขาด้วยใส่อะไรเขายืนจะกินคุณอยู่คุณจะไปแข่ง
ห้องน้ำอยู่นี่ปะ
อ่ะ
เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำแป๊บ
เออพอดีเลยเนี่ยแล้วรถ
แล้วเดินออก
เออฉันก็คิดอย่างนั้นอะไรสิงอยู่
ใช่ไงเขาไม่เหมือนคนปกติ
ใส่
มองมองตาม
ไม่ใช
สายตาไม่เหมือนคน
่
เอาเข้าห้องน้ำ
เขาบอกสรุปใครเข้าห้องน้ำจบ